กระทรวงดีอีหรือว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะมีการเปิดตัวแอปพลิเคชันค่ะแอปพลิเคชันป้องกันการโทรหลอกลวงหรือว่า DE-FENCE แอปพลิเคชันป้องกันการโทรหลอกลวงหรือว่า DE-FENCE นะคะเป็นเครื่องมือดิจิทัลที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นแล้วก็เป็นการแจ้งก่อนนะคะคือกันก่อนลวงเตือนภัยจากมิจฉาชีพที่มีกลโกงรูปแบบต่างๆป้องกันมิจฉาชีพที่ใช้การโทรแล้วก็การส่ง เอส เอ็ม เอส มาหลอกลวงประชาชนมีจุดเด่นก็คือสามารถที่จะแชร์ฐานข้อมูลของหมายเลขโทรศัพท์ระหว่างหน่วยงานต่างๆในภาครัฐและเอกชนที่ลงทะเบียนเอาไว้เข้าระบบเป็นเบอร์ที่ลงทะเบียนรวมถึงการแชร์ข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์ของมิจฉาชีพกับทางฐานข้อมูลของ เอ โอ ซี ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อใช้ในการเตือนประชาชนก่อนที่จะรับสายหรือว่าอ่านข้อความ เอส เอ็ม เอส อีกทั้งยังสามารถที่จะลิงก์ไปยังระบบแจ้งความออนไลน์ได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็แจ้งอายัดบัญชีของคนร้ายผ่าน เอ โอ ซี ได้ทันทีด้วย ขณะที่พลตำรวจโทรุทธพล นาวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เปิดโครงการวิจัยการบูรณาการความร่วมมือเพื่อการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์กรณีการอายัดและการระงับบัญชีต้องสงสัยหรือว่าบัญชีม้าซึ่งได้กำชับถึงแนวทางในการปราบปรามสแกมเมอร์และการพนันออนไลน์แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยให้ยกระดับความรับผิดชอบร่วมกันระหว่างรัฐเอกชนสถาบันการเงินเพิ่มประสิทธิภาพในการระงับหรือว่าอายัดบัญชีให้เร็วยิ่งขึ้นแล้วก็มีช่องทางในการที่จะตรวจสอบบัญชีต้องสงสัยสำหรับประชาชนให้เข้าถึงได้สะดวกรวดเร็วเชื่อถือได้มีระบบการแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนป้องกันการเปิดบัญชีของกลุ่มเสี่ยงและมีระบบ เอ ไอ คัดกรองตรวจจับพฤติกรรมผิดปกติของบัญชี